สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Ribbon Bow by Pakapong Idea นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำโบ แบบนี้นะคะ เป็นพื้นฐานของการทำโบทั่วไปค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีลวดบิดนะคะ ซึ่งจะใช้ความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ ลวดบิดตัวนี้จะใช้ไว้สำหรับเผื่อให้มีการนำไปมัดสิ่งของนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะเอาไปตกแต่งอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญของชำร่วยหรือของไหว้นะคะ ต่อไปก็คือเป็นริบบิ้นที่เรียกว่าริบบิ้นผ้าต่วนนะคะ ความกว้างตัวนี้อยู่ที่ 22 มิลลิเมตรหรือ 2.2 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ความยาวของริบบิ้นโบตัวนี้นะคะ ที่ใช้ทำโบตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่ 23 นิ้วค่ะ ให้เพื่อนๆตัดไปเลยนะคะ เนี่ยได้อุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าริบบิ้นตัวนี้นะคะ จะมี ในส่วนของ2ด้านก็คือด้านตัวนี้จะเป็นด้านที่มันวาว ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านที่ไม่มีความวาวนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำด้านที่มีความมันวาวออกมาไว้ข้างนอกนะคะ เป็นด้านนอกค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ วัดความยาวตรงปลายตัวนี้สักประมาณ 4 นิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ ปลายริบบิ้นนะคะ ประกบมาแบบนี้นะคะ ช้าๆไปด้วยกันนะคะ เมื่อประกบไปแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เพื่อนๆเอียงประมาณ 45 องศานะคะ ในระดับนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นอีกด้านหนึ่งประกบไปด้านหลัง ประกบไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ให้นำริบบิ้นประกบไปด้านหลังแบบนี้นะคะ พยายามประคองไว้ด้วยนะคะ ไม่ให้ริบบิ้นนั้นมันเลื่อนนะคะ หรือก็ประคองเบาๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีการจัดริบบิ้นอยู่นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็นำอีกปลายด้านสุดท้ายนะคะวกกลับมา ตัวนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆจัดระเบียบนิดนึงค่ะ จัดระเบียบให้มีความสมมาตรกันนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บแล้วสำหรับมือใหม่ค่ะ แนะนำให้ใช้สเตปเปิลหนีบไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆหนีบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะพาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ นำริบบิ้นขึ้นมานะคะ นี่เลยนะคะ ยังไงเอ่ย นี่เอาไว้แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านมันวาวนะคะ เอียง 45 องศาค่ะ ให้ใช้นิ้วตัวนี้ วัดจากปลาย ถึงนิ้วตัวนี้ประมาณ 4 นิ้วนะคะ เว้นไว้เนาะหลังจากนั้นปุ๊บก็ให้วกกลับมาด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็วกกลับไปด้านหลังนะคะ พยายามประคองนะคะ ประคองเบาๆนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็วกกลับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บให้เพื่อนๆจัดระเบียบนะคะให้มีความสมมาตรกันทั้งสองฝั่งนะคะ จัดระเบียบนะคะ เทคนิคก็คือให้เพื่อนๆพยายามทำโบตัวนี้มันเป็นแบบในลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้โบที่สวยเมื่อได้ระเบียบเสร็จแล้วปุ๊บนะคะก็ให้มี staple ไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะได้หรือยังคะเมื่อได้ขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บนะคะเราก็นำมาไปสู่ขั้นตอนต่อไปให้นำริบบิ้นมาขวางในลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะการจับนิ้วนะคะหัวแม่มือสอง ข้างนะคะให้วางไว้ด้านบนแล้วก็ด้านหลังจะเป็นในส่วนของนิ้วชี้นะคะเพื่อนๆกดลงไปนะคะกดแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเนี่ยทับไปแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มืออีกข้างหนึ่งประคองนะคะแบบนี้นะคะแบบนี้ ปึ๊บ ประคองแบบนี้นะคะ อย่างนี้เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะต่อไปเป็นขั้นตอนการใช้ลวดมัดค่ะ ให้เพื่อนๆวางลวดนะคะทาบลงไปแบบนี้นะคะช้าๆนะคะ เสร็จปุ๊บก็ให้วัดปลายลวดให้เท่ากันสองข้าง และนำลวดไปด้านหลังนะคะนำลวดบิดด้านหลัง จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บนะคะให้เพื่อนๆ เอียงลวดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ทำการ หมุนเกลียว หมุนเกลียวให้มันรั้ง นะคะซึ่งตัวนี้มันจะแน่นเลยนะคะมันก็จะมีความแน่น แล้วก็โบลวดเราก็จะไม่หมุนเกลียวไปตามนิ้วนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะเมื่อได้แบบนี้ปุ๊บเพื่อนๆก็ จัดการจับนิดนึงดึงห่างนิดนึง นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองอีก อันนึงนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะเพื่อนๆคะ อย่างที่บอกนะคะให้ใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงไป กดลงไปแล้วก็ใช้อีกข้างหนึ่งเนี่ยประคองนะคะช้าๆแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะให้นำลวดค่ะ มาวางไว้แล้วก็ ไขว้ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการ จับแล้วก็บิด สังเกตว่าเราใช้นิ้ว ข้อมืออีกข้างหนึ่งบิดนะคะแต่ข้างนี้เราจะรั้งมันไว้จะไม่บิดแล้วเราจะไม่เจ็บนิ้วเลยนะคะลักษณะข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ ลวดเราจะไม่มีการหักนะคะไม่มีการบิด เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ดึง ปลายนิดนึง นะคะ แบบนี้นะคะเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวรอบต่อไป จะทำทีเดียวนะคะทำทีเดียวเลยทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะเอามาวางไว้แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ห่างประมาณ4นิ้วเอียงมา45องศา เอาริบบิ้นวกกลับมาด้านหน้านะคะ แล้วก็กลับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอาริบบิ้น มาด้านหน้าแบบนี้นะคะ จัดระเบียบนะคะให้สวยงาม และก็เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ ในมือใหม่ให้ใช้ staple ติดไว้ก่อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็จับในลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดทำหัวแม่มือกด แล้วก็เอาตัวนี้ดันไว้นะคะ กดดันไว้ กดดันไว้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนี่ไขว้มาแบบนี้นะคะ ปึ๊บแล้วก็ไขว้แบบนี้นะคะ จับไว้หมุนข้างเดียวก็คือข้างไหนคะข้างขวาหมุนข้างเดียวนะคะ ข้างซ้ายค่อยๆปล่อยนะคะนี่ได้แบบนี้ปุ๊บ ดึงนิดนึงค่ะ ดึงนิดนึง นี่ฮะ ก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะก็จะได้โบ แบบนี้นะคะ อีกรอบนะคะอย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆปึ๊บอย่างนี้นะคะ เอียงมารอบนี้จะเร็วขึ้นนะ นี่ค่ะไขว้ด้านหลังแล้วก็มาด้านหน้า จัดระเบียบสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จปุ๊บใช้ staple ค่ะหนีบเลยนะคะ ได้แล้วนะคะแล้วก็กดทำการกดลง กดลง กดลง แล้วก็ลงแบบนี้นะคะ ปึ๊บ หมุนค่ะ โอเค แล้วก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยเนาะให้เพื่อนๆลองกลับไปทำดูนะคะ ฝึกบ่อยๆแล้วก็จะสวยงามเองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ